สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้องเนาะเอาวันนี้มาตามตัวเลขแนวทางพ่อเพชรไก่ย่างครับผมเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางนำกันครับผมเนาะมาสั่งเนื้อย่างกินมากินตำบักหุ่งพี่น้องสำหรับแนวทางพ่อเพชรเนาะจะเป็นตัวใดงวดวันที่ 16 กันยาครับผมเนาะรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ โอ้ สูงแห้งสูงหลายติ โอ้โธ่
เห็นรถแอดมินขี่เขาสวดสวดมาเนี่ยเนาะ
เออ
เทิงป๋าไหวเทิงมหาเฮงเทิงพ่อใหญ่แหล่
เออ อ่า
โอ้
เข้ามา
ลังวุ่นเข้ามา
ลังวุ่นเข้ามา คนกำลังเต็มร้านอยู่เนาะ
อ่า
พากันลอยออกทางไหนบุ โอ้ มาสูนแฮงกันบ้า
โอ้โธ่
ฝันดีๆ ฮะ
ฝันดี
อีหลีนี่แหละเรื่องจริงว่านนี่
โอ้ โธ่
เห็นมหาเฮงขี่รถฟอร์จูเนอร์สีดำ
บาดนี้เอาว่ามาบาดนี้
เห็นป๋าไหวขี่รถคันนี้
เออ
แล้วก็จะแลคันที่สามเข้ามา
แม่น ปาดโธ่
บัดขาออกคันเห็นได้จะแลออกผู้เดียว
เออ เอาสองคันนั้นล็อกไว้ทางในแล้ว คือออก
ผมว่า ผมมาเคลียร์ตัวนี้ไว้ให้
เออ ว่า
เดี๋ยวคันแอดมินเพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวสิได้ฝาก
เออ
ความฝันดีๆ ไปหาลูกค้าเพิ่น หา FC แล้ว
เออ
เออ
ก็เลยเคลียร์ตัวนี้ไว้ให้เอ้า
โอ้
ไปทางไหนล่ะบาดนี้
เออ
เอามาสูนแฮงกันเนาะว่า
โอ้โธ่
หายเลย
เออ
หายไปไสบุ
เออ
เอาบาดนี้ครับ
เอา
เปิดแล้วบ่
มาแล้วเด้บาดนี้พี่น้อง
เรียบร้อย
เอา โอ้ย เอา สวัสดี สวัสดีแอดมิน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดี FC
พี่น้อง
ท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับผม
โอ้ย คุยตั้งโดน
เออ
มาลอยเปิด
เออ
ฝันหรือบ่ฝันเดี๋ยวนี้
ฮะ
เว้าเมื่อกี้นี่ฝันหรือบ่ฝัน
เรื่องจริง
โอ้
เรื่องจริง
เรื่องจริง
โอ้ เอาจริงก็จริงไป
จริงจังไหนบาดนี้
เอาความฝันมา มา มา
ผมเห็นอีหลี
เอาฝันจังได๋
เห็นอีหลี
เออ เห็นอีหลีก็ว่ามันสูนแฮงแต่เนาะบัดนี้ว่า บอก มันไปตรงครับ
ฮะ
ตรงไหน
ตรงกับความฝันพอดี
โอ้โธ่ โอ้
อันงวดนี้บอกเลยบ่ต้องรอ
เออ
บ่ต้องรอฝัน
บ่ต้องรอฝัน
งวดที่ผ่านมามีคนได้บ่
จักแล้ว
ผมบอกผู้ใดไป หลายคนอยู่เด้
บอก
ที่
ผมบอก 456
โอ้
456 ได้บอกไป
เออ
FC ที่มานั่งกินข้าวอยู่นี่ ได้หลายคนอยู่เด้
ที่
แม่น
โอ้ ซุมมานั่งกินข้าวได้เบิดเลย
อันนี้
โอ้ 456
แม้แต่ ผู้หลักผู้ใหญ่ทาง อันนี้เพิ่นมานั่งกินข้าวอยู่ เพิ่นก็ถามเนาะ
โอ้
ทั้งนายกทั้งรองเพิ่นล่ะมานั่ง เพิ่นถามอยู่ ได้งวดนี้
เออเลี้ยวมาด้วยติ
456
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือความฝันอ่ะผมฝันว่าอันพี่กับน้องมันนอนนำกัน ผมได้ไล่ลูกอยู่เป็นว่าผมไปฟังยังว่า
ครับ
เออแม่นแม่นแม่น
วันนี้บอกลูกแม่ช่วยมานอนนำกันยัง
นะ
เอาผู้ชายมันลูกก่อนบ่
เออ
ผู้ชายมันลูกก่อน
อืม
ยิ่งบ่ลูก
อืม
แต่ว่าพี่กับน้องมา
อืม
45 46บ่
เออ
นั่นล่ะ
อืม
มันก็เลยออกบ่
เออแม่น
น่าเสียดายเนาะ
เออ
โอ้
ผู้ใดบ่ได้กัน
เสียใจนำ
ก็เอาไหม
เออ
งวดนี้เอา
เสียใจนำ
เออ
สามตัวเลยงวดนี้
ทีวันนี้
เออ
ผู้ใดอยากได้เงินซื้อเลย0
หือ
อืม
0 0
ศูนย์แห้งเนี่ย
0 0
โอ้โธ่
โอ้เอากำปั้นนั่นเลยที่ยกขึ้นดู
นี่แม่
เอา
เอาจังไหน
ฮะ
ยกขึ้นบ่ต่ำตัว
นี่แม่
ยกขึ้นสูง
ศูนย์บ่
เออ
น่าจะเป็น 02
โอ้
03 04 05
โอ้
จังได๋เขาว่าฮอด 04 05 ศูนย์จังได๋
มันมีที่มา
เออ มันเอา
มันมีที่มาของคำว่า 00
ที่มาของศูนย์ก่อน อืม
เออ
อดีตมาอีกแล้ว
โอ้โธ่
ผู้ที่เพิ่นเคยมาบอกเลขนะ
อ่า
ล่ะ
อืม
มาบอก
อืม
อายุเพิ่น46 ปี
เออ
อืม
แล้วเพิ่นเสีย
อืม
46 47นะ
เออเออ
เสียแต่ว่ามาเนี่ย ผมกำลังตำบักหุ่งอยู่
โอ้
อืม
ในความฝันนะ
เออ
กำลังตำบักหุ่งอยู่เพิ่นละมา มายุบอันของใส่ในโคกผมเต็มโคกโคกผมสูนแฮงแต่น้องมันยามคนมาหลายๆมันเป็นหยังมันตายคือใส่แล้วเนาะเอิ้นหาคือบ่
โอ้
อืม
มาซอยหน่อย
เออ
ว่าข้อยก็อยู่คอนโดข้อยพุ่นแล้วว่าซั่น
โอ้โธ่
อยู่คอนโดพุ่นตัว
โอ้
ทำบ่ได้ผมก็สูนแฮงเนาะ
อืม
มันมาสูนกูหยัง กูก็สูนมึงคือกันละว่าซั่น
โอ้โห
โอ้
ว่าผมเลยว่า 00
เออ
อันนี้ 04 อัน 0 02 นี่ 2 เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง 02 มันศูนย์ทั้งสองคน
เออ เออ
อันบอกอันนี้ผมก็นำ 5 นำ 6
เออ
อาจจะเป็น 05 06
โอ้
ผู้นั่นก็ 4 แม่นบ่
เออ
เออ นั่นล่ะ
โอ้
ที่มา
ที่มาของ 04 05 06
แม่น
โอ้
บาดนี้เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียว
โอ้
เพราะว่ามันสิเป็น 03 คือเพิ่นมาคนที่เสียในครอบครัวล่ะ มาทั้งสามคนเลย พ่อก็เสียแล้ว แม่ก็เสียแล้ว ตัวเราเองก็เสียแล้ว มาทั้งสามคนเลย
โอ้
มา นั่นล่ะ ผมเลยว่า 20 หรือ 30
อื
หรือ 00
ม
อ๋อ
อ่า
40 50บอก 60เนาะอยากได้เงินซื้อเลยศูนย์
โอ
ศูนย์
้
ไล่แต่ศูนย์ไปผิดทีเลยไล่แต่ศูนย์
วิ่งศูนย์
โอ้
ขั้นจากวิ่งไงวิ่งศูนย์
แม่นวิ่งศูนย์
เออแต่ว่าหัง แต่00ไป
แม่น
400
ยกเว้น01
เออ
โอ้
บกออก01
โอ้
เอาแต่0002นี่ติ
00 02
เออ
อืม
หรือ20บ่
เออ
อันบ่
เออ
เพราะว่าเป็นอย่างคือว่ามีสองบ่
เออ
หลังจากที่ศูนย์ให้กันแล้วนี่
อืม
มันปรากฏว่าอยู่ในตลาดสถานที่แห่งหนึ่ง
อืม
เท่านั้นกำลังปาดกล้วย
อืม
ผมย่างไปเล่าปาดกล้วยให้
โอ้
ปาดเนื้อ
ปาดเนื้อ
ปาดเนื้อให้
เนื้อจนเป็นควายนะตัว
เนื้อควาย
ดำปืดเลย
เออ
หงายท้องขึ้น
เออ
หงายท้องขึ้นบาดนี้เพิ่นละปาดให้ผมสองขา
โอ้โธ
ปาดให้สองขาเด้
เออ
ปาดตุลุยตุลุยตุลุยมา
อืม
ให้สองขา
อืม
เอา500ว่าซั่น
เออ
โอ้โธ
ผมก็เลยว่า มันต้องเป็น00
เออ
ท่านบอก
โอ้ก็ได้มี02ฮอด05
แม่น
โอ้
นั่นล่ะ
0550นี่คือ500ราคา
แม่น
เนื้อสองขานี่
แม่น
โอ้
เอา500ว่าซั่น
เออ
เอาบ่เอาซั่นเนาะ
เอาติ
เอา
โอ้ 500นี่
500
เออ
ไม่
เอาเลยดิ
เอาแล้วบ่เอาแล้ว500นี่
500หรือ520เนี่ย
เออเอาเพิ่นว่า500เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
จังได๋ก็มีศูนย์
โอ้ติดศูนย์เลย
งวดนี่
แม่น
อืม
ตัวย่างๆคือ500ละ
แม่น
โอ้ครับผมเอา
ฝากเลขล่างไปนำตัวหนึ่ง
โอ้โธ
เลขล่าง
เลขมันติดมาตลอดเลยแล้วมาตลอดซื้ออายุเล่านะ
เออ 46
คนที่มานะ
เออ
ครับ46
ล่าง46
แม่น
อืมอืม
ตัวเดียว
แม่นเพราะว่าผมยืนอยู่เทิงเด้
เออ
เพิ่นอยู่เทิงใต้เด้
เออเออ
อืม
ล่าง46เม็ดเดียว
นี่มันบ่นบ่มันว่ามันอยู่เทิงคอนโด
มันอยู่ตรงคอนโดดิ
อ่า
มันอยู่ในถาดผู้อยู่เทิงคอนโด
เออ
กับบ่ฮู้กันเนาะ
เออ
อืม
เอาฝากถึง FC เพิ่น
อืม
เอากลับไปแล้ว 02
ครับ
เว้นตั้งแต่ 01 ตัวเดียว นอกกันถึง 05 เพราะว่าได้แล้วเงิน 500
พูดละคันสิว่าทั้งเนื้อฮอด 06 พุ่นแล้วเนาะ
เออ
นำหาน้ำหก
เออ ผู้ชายก็นำหาน้ำหกพอดี ปฏิว่าบ่มี 06
แม่น เห็นบ่เขาเจ้ามากินฉลองอยู่นี่ มันเลขมันออกอยู่รถทะเบียนคันนั้น เห็นบ่ 213 นะ งวดบางนึงนี่
โอ้ย อันสอสีข่อยก็เป็นได้เลยตนเนาะ
ก็ซื้อแหน่ ถืกเลขหลายๆ นั่น เอฟซีเพิ่นก็สิเลี้ยว
เออ
บ่เห็นเลย
เห็นบ่ชัดเจนอีกแล้ววะติ
ได้แฮงแท้เพิ่นว่า
เออ
เดี๋ยวไหน 4 5 6 ก็บ่เอา
โอ้ย พ่อค้าอุตส่าห์บอกเขาเสียดายเด้เพิ่นว่า
เอา
ฝากไว้ใหม่เด้อสำหรับผู้ที่บ่ได้นำหมู่
ครับ
งวดนี้อย่าพลาด
อย่าพลาด เอาแขนๆ รอด
อย่าพลาด ซื้อเอาไปเสี่ยงแล้วก็
เพราะว่าบ่อยากข้ามไป 02 ตัว ก็บ่ได้ เลยบ่อยากข้าม 02 03 นี่คือมาสาม มาสามคน
คนผู้คนตาย
เออ ผู้คนตายมาสามคน ครับ ที่ผม 04 นี่คือคนผู้คนตายแล้วมาบอก เอา 05 นี่คือเห็นพ่อเพชร ไปซื้อเนื้อ
ครับ
เขาให้ 500 บาท
บ่ เฮาซื้อเขาละ
ซื้อเขา 500 บาท โอ้
สองขาได้ 500
สองขา ได้สองขา 500 บาทครับ
น่าพี่น้องเนาะ
ส่วน 46 คืออายุผู้เพิ่นมาบอกคือประจำครับพี่ผม งวดก่อนกับ 46 56 นะครับเนาะ งวดนี้ก็จึงยังไว้ครับ เอฟซีผม
ครับผม